สวัสดีค่ะทุกคน เย่ก็มา unbox กันหลังจากที่ unbox ของชิ้นที่แล้วในคลิปที่แล้วไป ก็มาต่อกันที่อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เรารอคอยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราซื้อเลยทุกคน ก็คืออัลบั้ม Red Velvet นั่นเอง เป็น Jewel Ver นะคะ เขาเรียกว่าอะไร Queen Ver ป่ะ หรือ Girl Ver นะ ไม่แน่ใจ แต่คือเราเห็น ตัวแพคเกจจิ้งแล้วมันแบบสุดจะ cute สุดจะน่ารักอะ่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อมานะคะ นี่น่ารักมาก เป็นเทปเหรอ thank you คือเราสั่งกับร้านนี้ครั้งแรกนะ คือเราไม่ค่อยมีร้านที่เอาไว้สั่งบัม วงอื่นๆอ่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะมีของแบบ NCT EXO อะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอร้านนี้ก็เลย ลองสั่งมาดูแล้วก็มาถึงแล้ว อันนี้เป็น thank you เป็นน่าจะ ของแถมหรือเปล่า เราจะกรีดยังไงดี ขอโทษนะคะ ขาดเลย เป็นการกรีดที่ค่อนข้างแย่ ช่างมันเถอะ นี่เป็นของแถม ว้าว น่ารัก fan art มีเวนดี้นี่น่าจะมีครบทุก mem เลยนะ นี่เป็นแบบโฮโลแกรมหน่อยๆ แล้วก็มีพี่เบ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์มาด้วย มาดูอันนี้กัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะได้การ์ดใคร คือนี่ไม่ได้เลือกแกะการ์ดด้วยนะ ตอนแรกลังเลว่าจะเลือกเป็นการ์ดจอยดีไหมเพราะการ์ดจอยสวยมาก แล้วเราก็คือ main จอย แต่ว่าสุดท้ายก็โอเคงั้นมาสุ่มดีกว่า ว้ายทุกคนกรีดโดนบั้มเลยอะ <laughs> แย่มาก โอ้ my god โอ้ยทำไมไม่น่ากรีดแรงเลยอะอุตส่าห์คิดว่าจะไม่โดน ไม่เป็นไรนิดหน่อยข้างหน้า เป็นตัวแพ็กเกจเนี่ย คือทุกคนแพ็กเกจน่ารักมาก เป็นสีชมพู แบบนี้เลย มาแกะกัน นี่ก็จะเป็น Red Velvet ใช่ไหมทุกคน ว้าว Oh my god Oh my god เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย Oh my god เอาแล้วนะหูน่ารักอะเป็นแบบนูนๆ สวยมาก ว้าว คือไม่ค่อยเห็นแพ็กเกจเป็นกล่องอย่างนี้เลยของ SM ขอแอบดูข้างในก่อน นี่อ๋อนี่ก็จะเป็น เพลง CD เพลง มีโปสเตอร์ เยลี ได้เยลีมาน่ารัก ได้เยลีมานะคะ แล้วก็อันนี้มี อุ้ยในนี้มีการ์ดอยู่อันนี้คืออันที่มีการ์ดเหรออันนี้คืออะไร อันนี้ก็มีของเหมือนกันปะ อ๋อนี่อุ้ยนี่ได้พี่เบได้ลีน โอ้ มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะในบั้ม แล้วอันนี้ก็เป็น เนื้อเพลงอ่ะอันนี้เป็นแบบแผ่นเนื้อเพลงอธิบายต่างๆ นี่โอ้ my god พี่เบน่ารัก เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกัน ขอเก็บเข้าก่อนตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ จะได้จอยไหม แต่ว่าได้ใครก็โอเคหมดหนึ่งสองสาม เยลี ได้การ์ดเยลีนะคะ แป๊บนึงนะมันมีกี่ใบอ่ะ อันนี้ได้ อันนี้เป็นจอยกับซึงกินะคะ หมดแล้ว ทุกคนได้การ์ดเยลิมา อุ้ยน่ารักนะ ถึงแม้ว่าจะอยากได้การ์ดจอยก็เถอะโอเค แต่ไม่เป็นไร โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย